คราวโลกเลวร้ายทุกทน ชีวิต ผู้คนเดือดร้อน
กราบ นมัสการท่านสมณะ กราบพระอาจารย์หมอเขียวกราบพระครูและ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ ของผมก็ตั้งแต่ครู ตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มลายส่วนสองเนาะ แล้วก็เป็นอะไรห้องอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นห้องเรียนห้องหนู ก็ก็ <laughs> ความจริงก็แอบฟังครูกิฟกับครูขวัญมา มาก่อนก่อนที่จะเป็น ซูมแล้ว ตอนนั้นครูเอ่อมี Facebook เนาะ ผมเป็นคนเล่นเฟซบุ๊กไม่เป็น ผมก็ติดตามแล้วก็ผมก็อ่านแล้วผมก็ขำๆว่า เออเขาคุยกับกิเลส แล้วเขาก็หัวเราะกันมีความสุข แต่เราทำไมไม่มีความสุขแล้วคุยกับกิเลส กิเลสเป็นสิ่งชั่วร้ายไปคุยกับเขาได้ไงน่าเกลียดน่ากลัว ก็แบบ ชอบมั่งไม่ชอบมั่งแล้วก็ชังแล้วก็คิดว่าเป็นคนแบบ ปฏิบัติธรรมอะไรตลกไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย ก็คล้ายๆว่าดูถูกเพ่งโทษ ครูสองท่านนี้ครับ เพราะว่า มันไม่มีใครทำแบบนี้ แล้วผมก็ ก็อ่านดูอยู่นะอ่านเสร็จก็ก็ไม่เข้าใจก็ผ่านเลยไป แล้ววันนั้นผมมาอยู่สวนสีมั้งแล้วผมก็ทุกข์มาก ทุกข์แล้วมันนี่มันเขาเรียกว่าไม่มีที่พึ่งนะ แต่พอฟังสองท่านนี้ฟังอยู่สามวันครับ ฟังครูขวัญมั่งไลฟ์สดทั้งนั้นสสามวันฟัง ทั้งวันเลย ฟังเสร็จแล้วมันมันเหมือนแบบ ฟังง่ายรู้รู้รู้ว่าแบบนี้ดี ก็เลยมาเปิดเผยเลยนะทั้งที่ตัวเองก็โลกธรรมเยอะเปิดเผยว่าผมเพ่งโทษ ครูขวัญครับก็โทรมาหาเลย <laughs> ทั้งที่มันมันเป็นเรื่องที่น่าอายนะใครจะมาบอกว่าตัวเองเพ่งโทษแล้วก็มาบอกต่อหน้าอยู่ เออก็เลยตั้งแต่นั้นมา ท่านก็เมตตาผม แล้วผมก็ก็คิดว่า ผมเจริญขึ้นนะ จากจากที่คิดว่าต้องออกจากหมู่ครับคิดว่าปฏิบัติธรรมไม่ไม่ไปไม่มาแล้วตอนนั้นนะ คือไม่มีที่พึ่งครับทั้งที่ก็อยู่กับอาจารย์นะอยู่กับหมู่แต่ว่า ถ้าจะมาจับรายละเอียดนี้ผมไม่มีเวลาครับ เพราะว่าความใจร้อนมันมันยึดครับยึดงานเยอะ ยึดตัวตนเยอะแล้วทีนี้ทำให้ เมื่อกี้เนี่ยครูกิ๊บบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วต้องอ่อนน้อมถ่อมตนคือ เพื่อนเดือดร้อนต้องช่วยเหลือเพื่อนนะครับที่ว่าช่วยเหลืออาบุญนาช่วยเหลือคนอื่นหรือผมเห็นนะครับ มันเห็น มันเห็นนะมันก็เห็นมีบางคนบางคนเลยแม้แต่ตัวเราปฏิบัติแต่ว่า หยาบกระด้างอะไรอย่างเงี้ย ใส่โลก ชาวธรรมเหมือนกัน ที่ที่พูดตัวเองก็ฝึกอยู่นะ ท่านก็ใช้คำว่าฝึกไปด้วยกัน คือท่านให้ให้โอกาสคนเรานะเกิดเป็นคนนะต้องฝึกโอกาสคนอื่น แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังให้โอกาสพระเทวทัตเนี่ย คือผมผมก็ขอบคุณนะ ไม่ได้ให้ให้โอกาสผมคนเดียวนะ ให้โอกาสคนอื่นด้วย คือคือเป็นคนที่ เสียสละครับ เสียสละมากเลย คือถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันคงคงสนิทกันมาก <laughs> นี่ขนาดเป็นผู้หญิงผมยังกล้ากล้าที่จะมามาคุยด้วยครับธรรมดาผมก็ไม่ไม่ไม่คุยด้วยง่าย เออแต่ว่าถ้าสองคนนี้ผมกล้าคุยด้วยบอกตรง กล้าที่จะเออยอมรับนี่ครับเปิดเผยนะเปิดเผยเลย ถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็จะได้รู้ไงครับว่า เราไปเปิดเผยนั้นเราจะไม่ปิดบังอย่างนี้ครับ ก็ขอบคุณมาก